คนเยอะมาก สวัสดีจ้าน่ารักเลย <laughs> อายเหรอลูกอายเหรออายเหรอสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า โอ้ยมากราบปู่แล้วเนี่ยหลวงตามาค่อยกราบลูกจ้าน่ารักมากเลย
เย็นนี้หลวงตาจะพักที่วัดไหนคะ
เย็นนี้ยังไม่รู้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวดูก่อน
ประมาณไม่เกินแม่วงละมั้ง
ฮะ
ไม่เกินแม่วงละมั้ง
ไม่เกินอ่ะวันนี้ไกลอยู่นะแม่วงใช่ไหม
น่าจะอยู่เขาหินเทินนะเหมาะมากเลย
เพราะว่านั่นแหละวันนี้หลวงตาท่านยิงยาวเหมือนกันน่ะน่าจะให้ถึงแม่วงแต่ว่าดูอีกทีหนึ่ง
สถานที่ เขาหินเทินได้ไหม
ไหนนะ
เขาหินเทินเนี่ยเหมาะมากนะสถานที่
นะ
เลยไปอีกประมาณสัก
แล้วอยู่นี่กี่ชั่วโมง
โอ้30 นาทีประมาณนี้แหละ
อ๋อก่อนนั้นพญานันมา2 ชั่วโมง
มีคนมาบอกว่า2 ชั่วโมง
อ๋อมันอยู่ไม่ได้ไม่นานพักเท้าเฉย
อ๋อ
30 นาที
ได้ยินว่าจะฉันข้าวไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อหลวงตาท่านสั่นมือเดียว ไม่มีหรอกครับนี่จริงมันไม่ถูกด้วยนะเข้าขวาเนี่ย เข้าขวา นั่นแหละ พักอันนี้พักเท้าเฉย
ยก
หลวงตาฉันมือเดียว สวัสดีครับ
พักสวัสดีค่ะพักเท้าที่ไหนคะ
นี่เขาบอกว่าอะไรเนี่ย วังเมืองนี่เหรอ
วางเมืองเหรอ
ที่จริงเลี้ยวขวาเข้าไป
แต่ไม่เห็นรถคันสีเขียวมานี่ โน่นรถคันสีเขียวอยู่หลัง
ผ้าเต็นท์อยู่นั่นแบบไม่รู้เข้าบ้านคนอ่ะ ครับ ครับ วันนี้ยังไม่มั่นใจเนาะไม่น่า ถึงก็หน่อยเดี๋ยวตามไปเลย ครับไม่ปูผ้านะครับผ้าไม่ปูเนาะอันนี้ก็ช่วยกันจับประเคนถวายนะอย่าเพิ่งพนมมือนะจับสองมือเลยให้หลวงตาเคาะก่อนแล้วค่อยรับพรทีหลังนะครับ นะจับประเคนถวายก่อน ครับอันนี้ก็ยกขึ้นเนาะคุณน้าเนาะจ้าประเคนถวาย ผมอะไรก็ไม่รู้แขวนในมือมั้งน่าจะแขวนในมือ ถ้าเข้าไม่ได้ก็ใส่นิ้วก้อยไว้นะใส่นิ้วไว้แต่ใส่ได้ก็แขวนไว้ ครับ ใส่เข้าบุญบอก ระวังรถเด้อ
ข้าวอยู่นี่
ใส่เข้านี่บ่
อยู่บ้านเนี่ยครับ
มานี่
อยู่ข้างหลัง ถ้าเขากินข้าวกินน้ำนี่ก็ได้เขาจะมีข้าวมาให้เนี่ย
ฮะ
แต่เพิ่นว่าพักเช้า ถึงวันที่10 โมงเนี่ยค่อยว่ากันอีก
อ๋อ จ้าจ้าโอเค
แล้วแต่เพิ่นไปฮอดแม่วงหมดมัน
เนี่ยนี่เขาไม่บอกผมบอกออกอย่างนี้น่ะมื้อนี้บอก
อีก17 โมง้
ลึกแล ว
แล้วเจ้าได้บอก พลิกเหนือพวกกันเพิ่นวางแผนนะ
ระวัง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 อย่าไปชนนะอย่านะเดี๋ยวเร็วนะเดี๋ยว
ไปไหนไปไหน
มีรถไปไหม
ทันไหมนะ
ไม่น่าทันเนาะ ต้องไปข้างหน้านะครับเนาะ
ครับพอแล้ววางไว้เลยครับดอกไม้เก็บไว้บูชานะครับ
อันนี้เก็บไว้เลยให้เก็บไว้เลย
ไปข้างหน้าได้ไหม นั่งรถไปข้างหน้ารอเด้อ
เลย ขยับเอามาช้อนแหละคุณยายเอา
จับขึ้นเลยจับประเคนนะ
จับ
เอา
อย่าขวางทางหลวงตาครับถ่ายด้านข้างนะ
หนูเนาะนะจ้าถ่ายออกมาข้างนอกนะ
ถ่ายด้านข้างได้อย่าขวางทางเดินหลวงตา
ตอนนี้ครับอนุโมทนาสาธุ จับไว้เด้อลูกนะจับไว้เด้อจับประเคนทำไม
เอาชนไหมจับเนี้ยตัวเล็ก
จ้า
ตัวเล็กก็ถวายเป็นเว้ย
โอเคแล้วพ่อลูกป่ะ
ระวังนะคนถ่ายรูปต้องระวัง
ป่ะพอนะลูกจ้าต้องหลบ
ผู้หญิง
ป่ะ จ้า เอาวางจับน้ำขึ้นเลยจับน้ำขึ้นเลย
น้ำยกขึ้นยกขึ้นน้ำยกขึ้นน้ำยกขึ้น น้ำยกขึ้นนะครับน้ำยกขึ้น
ยกขึ้นเลยนั่งตรงๆ
ผมไม่เป็นไรไม่ไหวบอกแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องยกจับเลย
จ้าจับไว้จับไว้เนาะ ครับแต่อย่าหมอบนะครับหลวงตาท่านก้มนะครับ
ได้นะครับ
หนูจับไว้เลยหนูจ้าจับมือไว้ไอ้จับน้ำไว้จับน้ำไว้สองเลย ไอ้สองเลยสองแพ็คเลยจ้าอย่าเข้ามานะครับเนาะอย่าเข้ามานะเราผู้หญิงด้วยนะครับไม่เหมาะสมนะครับเนาะ
สาธุนะครับผู้หญิง ไกลนิดหนึ่ง
อยู่ครูบาอาจารย์นะครับ
นะครับผู้หญิงไกลนิดหนึ่งนะครับ โทรศัพท์ไปต่อเลยนะ
ครับอย่าเข้ามานะครับถ่ายได้ถ่ายได้แต่อย่าเข้ามาในนะครับ
เดี๋ยวหลวงตาจะพักเที่ยงแป๊บนึง พักเท้าเอารองเท้ารองเท้ารองเท้าเอาไปไกลรองเท้าไปไกลมือถือนี่
ยกน้ำเลยถ่ายแล้วออกเลยลูกถ่ายแล้วออกเลยป่า พอแล้วอย่าอยู่ขวางทางอย่าอยู่ขวางหน้าอย่าอยู่ขวางหน้า
ถอยเลยครับพี่ถอยเลยถอยเลย
ไปเลยไม่เอาไม่เอาแบบนี้ป่าแล้วคนอื่นก็มา จ้า เอ้ย
เอาหมวกออกเอาหมวกออกนักเรียน
อ๋อเป็นแผล
เอาเป็นแผลเนาะเอาไม่เป็นไร
จ้า
ไม่เป็นไรนะครับ เงยหน้าขึ้นครับหลวงตาจะไม่ได้ก้มเงยหน้าขึ้นเลย
นั่งตรงๆนะครับอย่าไป
นั่งตัวตรงนะครับสาธุสาธุ
อย่าหมอบนะครับ ครับอย่าอยู่ข้างหน้านะครับอย่าอยู่ข้างหน้านะครับ
สาธุสาธุนะครับ
สาธุ เอาหมวกตัวเล็กออกเลย ครับ
อะไรครับ
ได้อยู่ข้างๆนะครับ อย่าเข้ามานะ
จับน้ำจับน้ำ
ยกไม่ไหวยกเลยครับประเคนของครับ
ของหนึ่ง
ครับ อันนี้ไม่ไหวเนาะ3แพ็คซ้อนกันเลยนะซ้อนกันไว้ไม่ต้องยกก็ได้ซ้อนกันไว้จับประเคนถวายเลยจ้า ถ้าแพ็คเดียวยกนะครับสาธุครับตอนนี้
นั่งลงคุกเข่าลงดีๆนะครับ
จ้า
ภาพจะได้
จับน้ำด้วยน้ำข้างล่างด้วยจับสองเลยครับ
ยกนะครับเตรียมยก
ได้ทุกคนได้ทุกคนเงยหน้าขึ้น ต้องวางมือถือนะครับไม่งั้นไม่ได้ข้อนะ
วางมือถือลงยกน้ำยกน้ำ
เอาหมวกออกด้วยผ้าคลุมหัวจ้า
ปัจจัยไม่รับวางมือถือยกน้ำขึ้นเงยหน้าขึ้น
จ้า
แล้วมันอยู่ที่ไหน
สาธุ
ผมหาไม่เห็นนั่นไง
ไม่อย่าง
เดี๋ยวกู้ภัย
ถ่ายรูปบางไหน
ประกาศให้พี่น้องได้เดี๋ยวหลวงตาพักนิดนึงประกาศบอกพี่น้องหลวงตาพักนิดนึง
โดยสายตาแห้งบดีเลย
บอกแล้วครับแจ้งไปแล้วแจ้งไปหมดแล้วครับ ครับหลวงตาพักนิดนึง ขอเดี๋ยวครับถอยเดี๋ยวครับถอยเดี๋ยวครับ เดี๋ยวให้หลวงตาพักก่อนนะครับ เดี๋ยวรอนะครับใจเย็นนะครับ
จับน้ำด้วยจับน้ำด้วยจับน้ำไปเคนถวายเลยจ้าจับเลยจับไว้เลยลูกจ้า สาธุนะครับ ถ่ายรูปอยู่ข้างๆนะครับอยู่ข้างๆอย่าเข้ามาลูกอย่าเข้ามา จ้า ผู้หญิงด้วยระวังนะลูกนะจ้าจ้าจ้า
ยกน้ำขึ้นมองหลวงตาเลยครับไม่ต้องก้มมองหลวงตาเลย
จ้า
มองหลวงตาเลยนะครับมองหลวงตาเลย
อนุโมทนาสาธุ
นั่งเลยครับนั่งเลยลง ลุงนั่งลง นั่งไม่ได้ไม่เป็นไร
อ๋อนั่งไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะแต่
นั่งไม่ได้ อันนี้นั่งไม่ได้ไม่เป็นไร เอามือถือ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 
ที่จริงไม่ให้ขวางกันนะระวังระวังนะ
ซ้อนกันครับ
จับไว้นะคุณน้านะจับไว้นะแม่นะ
จับให้หนูจับไว้นี่
จ้าจับไปเคนถวายไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคจับไปเคนถวายพ่อ จ้า <laughs> สาธุนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ
เอาใส่รถ
จับไว้นะครับ
เอาเดี๋ยวหลวงตาพักนิดหนึ่งนะครับ
ยกขึ้นลูก
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
ยกขึ้น
ยกมือถือวางลงลูกระวังลูกมือถือวางลงโอ้เก่งนักเรียนเอามือถือวางไว้
โอ้ จ้าแตกเถอะเนาะ
นักเรียนอ้วนนานไม่เอามือถือ
ป้า
มองหน้าเลยครับมองหน้าเลย
จ้า ไปถ่ายฝั่งโน้นมันจะไอ้นี่กว่าจะเห็นกว่าจ้าข้ามไปฝั่งโน้นเลย จ้าไปฝั่งโน้นเลย นั่งตรงๆนะครับนั่งตรงๆ
เดี๋ยวเคลียร์เสร็จแล้วเอารถเข้ามาข้างในเลย ตามมาดิ
นิมนต์นะมีปู นิมนต์ปีปู นี่เจ้าของบ้าน
อันนี้เจ๊ นะครับอันนี้เจ๊งิ้วนะครับที่เพื่อนโตนี่มาจากปั๊มน้ำมันวานนี่เนาะ
ปั๊มเมื่อวานเนี่ย ครับสวัสดีครับ
หลวงตานิมนต์เข้าบ้านครับ
จับไปเค้นถวายครับ
ถวาย
สาธุ
เดี๋ยวเข้าไปแล้ว อันนี้ น้องนั้นไม่ต้องนะครับน้องนั้นพักก่อนนะครับพักก่อนตาพักก่อน ตัก ตัก